ว้าวได้นะคะ
ปังมากพี่จี
หมานอยู่นะคะพี่น้อง ไม่ใช่ธรรมดานะคะ ว่าแหครั้งแรกเลยซ้ำนี้ถือว่าสุดยอดแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สำมะปี Channel ในด้วยค่ะ กดไหม กดไหมกดแม่ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สำมะปี Channel ค่ะ วันนี้กิกกี้มีภารกิจสำคัญก็คือจะมาตึกแหค่ะ มือนี้กิกกี้สิวานเอง โดยให้เพื่อนคุณนิดนะคะ เป็นคนสอนวานแห ถึงกิกกี้จะเป็นลูกชาวไร่ชาวนาพี่น้องเออแต่ว่ากิกกี้ก็บ่ได้บ่ได้วานแหเป็นบ่แม่นว่าไผเป็นลูกชาวนาลูกไทไร่ไทนาหรือสิวานแหเป็นมื้อนี้ก็เลยสิมาหัดโดยให้เพื่อนเพื่อนผู้เพิ่นเชี่ยวชาญเรื่องการวาน
เพื่อนสาวค่ะ
แน่เพื่อนสาวคือบ่มาสอนวานแห
เอากระเทยเขาห้ามกระเทยวานแหอยู่มายิง
นี่แหละค่ะ มือนี้พี่น้องจะได้เห็นกระเทยบานแหค่ะ
เขาไม่ได้ห้ามกระเทยวานแหนะยิง
เลิศเราต้องได้ค่ะ เราต้องได้
กระเทยต้องทำเป็นทุกอย่างค่ะเพื่อผู้ชายเพื่อครอบครัว
ค่ะ
Okay.
ไปเบิ่งกันว่ากิกี้สิได้โอ้กิกี้สิบานแหออกบ่ล่ะกะ ได้ปลากินบ่มือแรงพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งกันเลยค่ะ
สาวแล้ว
ค่ะมาถึงอันฟังสาแล้วค่ะตอนนี้พี่น้องคะก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนนี่เพื่อนสาธิตการวานให้เบิ่งก่อนจักรอบหนึ่งพี่น้องบ่แม่นว่ามันจะวานง่าย
อะ
ๆนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนสาธิตก่อนรอบหน้ากิกี้สิลองวานเบิ่ง รับรองว่าวานโลกนี้ได้เลยเสื้อฉันนี่บุยโปเยโปโลเยอภินิหารมากนะครับพี่น้อง
เอาไหมเอาไหมเขาก็สิกำเขาสิจับจอมแหก่อนนี่
เออ
เราจะดูตรงเขาเรียกอะไร
จอมแหนั่นแหละ ถูกแล้ว
วายจอมแหเหรอ จับประมาณจักศอกระดับศอก
เออ ระดับศอกเออ
หนึ่งสอง
จือได้บ่เนาะกี่กี่เนาะ
สอง
เออ
สามสี่อ้าวจับจักหากันเลยหาอ้าวหา
เออ ห้าอ่าห้า
หากำมองกลาง
กลาง
กำกลาง
โอเค
จีกออก
Okay.
จีกออกนะคะพี่น้องจีกออกนะคะ
จีกออกเน็บศอก อ่าจีกออกเน็บศอก
เออ เอาไปพาดไว้ที่ซอก
เออล้างไว้ตรงศอกล้างไว้ตรงศอก
เออเลิศที่สุด
แล้วก็ถือตรงนี้ขึ้นมา ถือมองนี้ ถือมองนี้พี่น้อง ถือมองนี้ จับเอาจากเคืองยางละเคืองแบ่งไปมือซ้ายกับขวา แบ่งมือซ้ายกับขวา แล้วก็แบ่งออกนี่แบ่งมือซ้ายกับขวาปุ๊บ
อุ้ยเพิ่น
แล้วก็เหวี่ยงแค่นั้นเอง
เออ
Okay.
อุ้ยบ่มีหมองเหวียง
เนี่ยมึงเราเป็นตะบอยากแห้งว่าซื้อซะเสียด
มันบ่มีหมองเหวียงเหวียงอะไรอยู่วะเอาเหวียงนี้ก็ได้
ยังไงล่ะ ระวังเด้อถือคนเด้อสัวป้าดพี่น้อง สมเพิ่นเฮ็ดดูอีหลี
ง่อมแม่เบน
เฮ็ดจังไดบัดนี้ลงงม
ล่มเท่านั้นแล้ว
ค่ะพี่เดี๋ยวหมูวานลงแล้วเฮาไปงมซะก่อน หาจักรอบหนึงก่อนเดี๋ยวรอบหน้ากี่วานนะคะ
โดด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 
ว้า
ว้า
ว อุ้ยกูเหยียบแหสูเฮ็ดจังไหนถืออยู่แม่นบ่เหยียบได้อยืนบ่
กูก็เหยียบแห ได้แต่ว่าอย่าไปยำแหเพื่อนไร
นี่รอบกี้ได้วันนี้มาหันลงงมของเพิ่นบาดนีกี้สีบ้านเองน้องพี่น้องเนาะจำได้บ่เนาะสูตรเฮ็ดจังไดเนาะ
จับก่อน
จังซี่นะ
เออหนึ่ง
เอาหนึ่ง
มาตรงวัดดีไปนะสอง
สองสามสี่ห้าโดยประมาณเนาะกำกลางมือไหน
สามสี่ ห้าเออ เออกำเอาศอกท้องมานี่ จับขึ้นเออ ให้มันสุดๆเออ
สอบได้ละ
จังซี่
เออ
อ่า
จับมือมือนี่จับนี้ นี่
จังซี่เหรอ
นี่ฮือแฮตัวนี้ฮือไตตัวนี้
อ่ะ
อ้าวแบงมันนี่จับไปเลยใส่มาค่อยไล่ค่อยไล่ค่อยๆไล่ดีๆ เออ เอาไล่ไล่เอา
โอ้ย จับผายังจับผายังบ่อยากปานนี้เด้อประดับเวทีนี่
เอากำตัวนั้นมานี่กำแบงเออกำไปก่อนกำรัดกำตัวนั้นขึ้นมา
อ่ะ
แบงตัวนี้ไปพูด เอากำตัวนี้น้ำ
ดอกบัวแดง
นี่สิมือนี่ถือกว่านี่มือนี่
นี่มันกำนี่สิเออ
อุ้ยผ้าผ้า
เนี่ยรู้ซ้ำเอาไหมนี่สิคลอง
ต้องยกศอกไว้ตลอด
เอานี่ของอ่ะ เออคือคือจับจับมันจับแบง
อ่ะ
ให้มันแตกดีนี่
บุ้ยบ่เป็นง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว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  เอานี่กำมาแต่ทั้งผีที่จะไปกำพื้นนั่นน่ะเออ เอา
อืม
เอานี่กำตัวนี้ขึ้น
เอาถ้าอยู่ผู้เดียวเขาจะได้บ่นี่
เออได้ เอาเร็วๆ
เสียแล้วนะเสียแล้วมา
กำขึ้นสูงสูงๆตัวนี้มันสิบานมาแตก
เสียนะ
เวียงนะบัดนี้เวียงมาแต่ทั้งพี่
เวียงแล้วเขาจับหยังไว้
บ่ต้องจับเตรียมปล่อย
ปล่อยเลย
เวียงแห้งๆก่อน
ปล่อยทุกอันบอก
อ่ะ
เออเดี๋ยวค่อย
มาค่ะ
เวียงเด้อเตรียมตัวเวียง
คือบ่เนาะพี่น้อง
เวียงมาพี่ก่อนเวียงให้เวียงแหมันแห้งมาพี่ก่อนอันหนึ่ง
โอเคโอเคอ่ะ หนึ่งเรียกไป
เวียงปุ๊บบอล
เดี๋ยวไปว่าเอา
เร็วๆที่หลังไป
เอาเอาทำใจมาได้พี่น้องเอาไป
โอ้ยอย่ากินอย่ากินมาทำใจมาได้
เอากดมา เรียงมา
อย่าเวียงให้เอาไป
อ้าโอ้ยกระเทยบานแหที่แรกพี่น้องเอ้ยที่แรกในชีวิตค่ะ
งมงมงมเร็วๆ
บอบอบอมันบัวเพิ่นสิได้
สิได้บ่นี่
งมงมเบิ่งสิล่ะ
อันอันผู้ห่วงบัวกับห่วงบัวเด้โอ้ยอ้าวลอกเบิงเพื่อมันหมานเด้
อืม
เพื่อแรกในชีวิตได้นี่
มันกวมบัวเนี่ยเอาออกจากบัวแม่
เอาลูกเอาลูก
ปลาสิออกนี่นั่น
ค่ะ ได้บอว้าวได้นะคะ
ปังมากพี่จริง
หมานอยู่นะคะ พี่น้อง ไม่ใช่ธรรมดานะคะ ว่าแหครั้งแรกเลยซ้ำนี่ถือว่าสุดยอดแล้วว้าว บนธรรมดาได้จ้ะ ปวดลงอุ้ยเมื่อยอ๋อ
เอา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 
ตัวใหญ่อยู่นะ นี่ค่ะ นี่เป็นที่มาของจับปลาสองมือพี่น้อง นี่ค่ะปลานิ่นอ้าขึ้นบ่ได้
ทีแตกแล้วนะบีบจนทีแตกมาแล้ว
มันยกขึ้นบ่ได้ง่ายจับปลาสองมือเลยค่ะเก่งมากเอาออก
ชูด้านข้างด้านด้านหน้าที่มันจะได้เห็นปลาอย่างเงี้ย
จะออกยังไงอ่ะไม่รู้
ถ้าผู้ชายไปช่วยพี่ล่ะ
อ่า เลิศค่ะ เลิศค่ะ นี่คือการสาธิตการใช้โคลนมาร์กหน้านะคะ โคตรกะหาเอาแถวน้ำมูนี่แหละ อุ้ยอุ้ยแต่รับมือตาว่าคืน อุ้ยสวยค่ะอุ้ยเธอเลิศแห้ง
สวยไหม
ถ้าสมมติหน้าหน้าเธอดีขึ้นเธอทำขายเลยนะ จะบอกให้
เราจะผลิตขาย
ทับ
2 ล้านกระปุกนะคะ ถ้าผิวเราดีและหน้าเราเนียนนะคะ
อืม แบรนด์อะไรคะ
แบรนด์คุณนิดค่ะ
โคน
แบรนด์
โคนคุณนิด
สวยนี้ไม่ต้องพึ่ง สัญญกรรมนะคะ
ใช้แล้วขาวค่ะ
ใช้แล้วขาวค่ะ
อืม มนขาวธรรมดานะคะนั่นดูนั่นครับ
ขาวจะหน่วยตาค่ะพี่น้องอืมมีความสุขมากเลย
เอ
สว้รค์บ้านทุ่ง
ย จักรอบใครพี่นางอีกจักรอบ <laughs> บ๊วยหน้าแบบนี้นะคะ หน้าสวย นี่
หน้าสวยด้วยโคลนขี้ควาย
อีกจักรอบ อีกจักรอบจะได้บออาทาเบิงนะคะปานใสคะ
ตอนนี้ละ
อ่ะ
เดี๋ยวเอิดมนต์ภาษาเรียกปลาก่อน
มีมนต์ด้วยเขาเรียกอะไรนะ
ภาษาเรียกปลาจินดามานี
จินดาอะไรนะ จินดามณีอ่ะมนต์จินดามณี
โอม
อ่ะหวานกันเลยค่ะอู้ยเห็นบอนี่คือมืออาชีพจริงๆเอาลงมาดิลงพี่น้องลง หมดแล้ว
เร็วๆมีนานูเร็ว มึงก็ เร็วพี่มาจ๋าเร็ว
เย้สองต่อหนึ่งเย้มุดน้ำหนีนะคะอ้าก็เลยสู้กัน ก็เลยสู้กันอ้าเยื่อสู้กัน สัวสัวไม่ได้กินปลาดอกมือนี้ไม่ได้กินปลาดอกข้าแต่เลน
อ่อน
สามคนนั้นทำอะไรกันคะ
คือเราจะของงามอาจ
กำลังบิดตัวเองแบบลับๆ
ขึ้นมาค่ะ
กำลังกำลังซักว่าตัวเองแบบลับ ย่าหนีไปละย่าหนีไป ๆเออหนีไปกันนะแม่หนีไปนะ
เริ่มจะบ่สนเริ่มจะบ่สนใจตึกแหแล้วตอนนี้ เริ่มจะแต่งตัว
บ่ต้อง
เดี๋ยวแต่งตัวเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายเดี๋ยวจะเอารูปนี้ให้ดูว่าจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวลงเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูภาพนี้เลย